น้ำตกเต่าดำครับทุกคน ตอนนี้เป็นช่วงเดือนเมษาครับ น้ำก็เลยน้อยไปนิดนึงครับ แต่ดูความยิ่งใหญ่นะครับทุกคน กิจการสื่อ
ค้างแรมคะ
ค้างแรมค่ะ
ค้างแรมนะคะกางเต็นท์นะคะ เอาเต็นท์มาเองไหมคะ
เอามาเอง
กี่คนคะ
สอง มันถ้าเข้าไปที่น้ำตกมันยากไหม
น้ำตกเต่าดำเหรอคะ ก็ช่วงนี้ทางมันก็ไม่ไม่เชิงยากค่ะ แต่ว่าฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยอะช่วง เป็นร้อยเก้าสิบบาทค่ะ แปดร้อยเมตรลงเอ่อแวะลงทะเบียนด้วยนะคะ แปดร้อยเมตรค่ะ
สองกิโล มีสอง
นี่มีอยู่ครับ
อ๋อ มีเพื่อน <laughs> แต่มันไปอีกนานเลยเนี่ย
ใช่ครับผม อ่าประมาณสามสิบสี่โลครับผม
โอ้โหนี่มันเป็นน้ำเลย ผมตัวเล็กเป็นลำธาร ครับทุกคนเราหลังจากเราลงลงทะเบียนนะครับ ออกมาจาก ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะเป็น ทางลาดยางนะครับ ประมาณสิบหกกิโลนะครับทุกคน ที่จะไปสี่ ครับทุกคนที่เห็นนั่นคือสภาพเส้นทางที่ สิ้นสุดถนนลาดยางแล้วนะครับ ถนนลาดยางนี้ก็ประมาณสิบกิโลได้ครับระยะทางประมาณยี่สิบกิโลที่เหลือก็จะเป็นทางอย่างเงี้ยครับ บางจุดก็จะมีการเทซีเมนต์รางคู่ไว้ให้นะครับซึ่งก็มีการผุพังนะครับ บางจุดก็มีการซ่อมแซมนะครับทุกคน ตอนนี้หน้าร้อนก็ยังพอไปได้ครับแต่ถ้าหน้าฝนนี่ก็คงจะยากนิดนึงครับทุกคน ไปครับประชุมเส้นทางก่อนถึงน้ำตกเต่าดำนะครับทุกคน ไปครับ
อร่อย
ฮะ
น้ำซุปอร่อย
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแวะกิน หมู่บ้านก่อนถึงน้ำตก อันนี้เรียกหมู่บ้านอะไรครับ ป่าคาหมู่บ้านป่าคา
อ๋อเขาว่าร้านไหนไม่รู้ที่ว่าซื้ออะ อุ้ยเขาทานกันเอง
โอ้ตายอะไรอะ หมดเลย โอ้โห
ล้างรถให้
โอ้ my god
นู่นอีก
ตรงสถานีพัฒนาเกษตรที่สูงครับจะมีเครื่องนอนให้เช่าสามารถนอนได้ครับเขาบอกมีห้องมีเครื่องนอนให้เช่า เยอะกว่าไปสามกิโล แต่เดี๋ยวนี้ตรงไป น้ำตกสามกิโลครับ ตรงนี้สามารถชมวิวได้นะครับชมวิวน้ำตกแล้วก็ วิวภูเขานะครับชัดเจนครับ นะครับ โอ้น้ำตกไกลๆครับตกมาจากเบื้องบนครับ นี่ก็เป็นหน้าฝน ช่วงน้ำเยอะนี่ก็จะสวยงามมากครับทุกคน ตกไหลลงสู่ข้างล่าง แล้วดูทุกคนดูวิวตรงนู้นทางลงน้ำตกสามร้อยเมตรครับ ชันป่ะ <laughs> เอากระติกมาพี่ถือฮะ
ไปได้ด้วย
แล้วแล้วถือขนมไป ได้ปะ
พี่ใช่แต่พี่ไอ้นี่ของพี่ไป ไม่น่ากลัวหรอกเป็นบันได เฮ้ยแต่มันร้อน
อ่ะลงไปเลยลงไปเลย เดี๋ยวทุกคนดูตามป้าไปว่ามันชันขนาดไหนครับ นี่ทุกคนดู ชันไหมเดี๋ยวเราเห็นน้ำตกอยู่ไกลๆนู่นนะทุกคน มานู่นน้ำตกลงมาจากนู่นนะครับนะ เดี๋ยวดูความชันครับโอ้โห โอ้โหทุกคนดู โอ้
อ้าวแล้วต้องปีนหินด้วยเหรอ
ใช่ก้อนนี้มันล่นมาปิดทับทางแล้ว มาได้ปะ ติ๊กน้ำมา มา
ได้อยู่
ได้ปะ น้ำตกเต่าดำครับทุกคน ตอนนี้เป็นช่วงเดือนเมษาครับน้ำก็เลยน้อยไปนิดนึงครับแต่ดูความยิ่งใหญ่นะครับทุกคน ดู น้ำตกตกมาจากเบื้องบนนะครับ ความสูงน่าจะประมาณ ไม่ต่ำกว่าสองร้อยเมตรนะครับ ดูครับ นี่ต้องเป็นหน้าน้ำหน้าฝนนี่โอ้โหคงจะสวยงามมากครับทุกคนดู ทุกคนน้ำเย็นมากเลย ชันมาก ตอนลงก็ว่ายากอะนะ ตอนขึ้นน่าจะยากกว่า <laughs> โอ้โห ดูทุกคนดู ชันดิ่ง อันนี้ตอนกลับแล้วทุกคน นู่นปลาไปนู่นแหละ เก่งมากป้าเก่งมาก
ใช่
เออไม่
ต้องยก
ไม่ทันใจ โอ้ย รอดไปไม่ทันครับ แต่ไปพักตรงนู้นนะพักตรง มีที่พักไหมนะ ไม่มีแล้ว ยังไงข้างหน้าเลยไง นั่นแหละพักหน้าเลย โห ตอนนั้นดิ่งเลยอะแปดแปดสิบองศา ตรงนี้ สุดๆตรงนี้ ชันสุดๆ โห ถ้าจะตั้งเลยอะ ไปป่าไม่ไหวพักก่อน นิดนิดเดียว อีกแค่นี้แหละ อันนี้ช่วงสุดท้าย นี่เป็นช่วงสุดท้ายแล้ว ถึงแล้ว
หกร้อยสี่สิบเก้าขั้น
โอ้ย กี่ขั้นนะ
หกสี่เก้า เออ
หกร้อยสี่สิบเก้าขั้นครับทุกคน